วันนี้นะคะจะมาสอนการพับเหรียญนะคะ เริ่มแรกเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนกันก่อนนะคะ ก็จะมีกรรไกร มีริบบิ้น มีเหรียญนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องวัดริบบิ้นประมาณยาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะ แล้วเราก็ตัดลง แล้วเราก็จะแบ่งริบบิ้นโดยการพับครึ่งอีกทีนึงนะคะ พอได้พับครึ่งแล้วเราก็ตัดริบบิ้น พอได้ริบบิ้นเป็นสองเส้นแล้วนะคะ เราก็เอาริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ มาพับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วริบบิ้นที่เหลืออีกเส้นหนึ่งนะคะ เราก็เอามาพับเหมือนเส้นเมื่อกี้นี้ค่ะ พอเราได้ริบบิ้นเป็นสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็นำริบบิ้นแต่ละเส้นมาพับครึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ นุ้ยค่ะ ครูก็สวัสดีค่ะ
เราพับริบบิ้นครบสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มจากการทำฐานนะคะ จับริบบิ้นมาสองเส้นนะคะ แล้วก็เอามือข้างขวานะคะ มาสวมริบบิ้นข้างซ้าย แล้วเราก็หยิบริบบิ้นมาอีกหนึ่งอันนะคะ อยู่ทางด้านขวาค่ะ แล้วเราก็สอดขึ้นข้างบนนะคะ พอสอดขึ้นข้างบนแล้วนะคะ เราก็นำเหรียญมาใส่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็หยิบริบบิ้นทางด้านขวามาสวมทางด้านซ้ายโดยการสอดเข้าไปในเส้นริบบิ้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ
ถ้ากรีดให้มีหางมากขึ้น ตาก็จะคมและเฉี่ยวนะคะ ทำให้ตาสวยมากขึ้นค่ะ
เมื่อเราสอดเข้าไปได้แล้วนะคะ เราก็ดึง
ถ้าเรากรีดไม่มีหางก็จะทำให้ตาโตตากลมค่ะ
ฐาน ให้แน่นนะคะ แล้วเราก็เริ่มจากมุมขวาด้านบนนะคะ พับลงข้างล่าง มุมขวาด้านล่าง พับมาทางซ้ายค่ะ แล้วก็มุมซ้ายด้านล่างพับขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็มุมซ้ายด้านข้างนะคะ สอดมาทางด้านขวาค่ะ ทางด้านตรงข้ามกันค่ะ
นานนะคะ อ่ะเราอีกข้างนึงนะคะ
เมื่อเราได้ฐานไปแบบนี้นะคะ เราก็กลับมาอีกแถบหนึ่งค่ะ พับเหมือนเดิมค่ะ ขวาบนลงล่าง ขวาล่างไปซ้าย ซ้ายล่างขึ้นบน
คิดว่าการ
ซ้ายข้างหนึ่ง สอดมาทางด้านขวาอีกข้างหนึ่งนะคะ
แล้วมือเราต้องสั่นไอ้มือเราต้องนิ่งด้ว นะคะ ถึงจะทำให้การกรีดตา
เราก็จะได้ฐานแบบนี้นะคะ
ได้ง่ายมาก
เมื่อได้ฐานแบบนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ กลับทางด้านริบบิ้นด้านที่ยาวขึ้นมานะคะ กลับขึ้นมาทางด้านที่ยาวแล้วเราก็สอดนะคะ
ตอนนี้อาจจะยังไม่พอดีเท่าไหร่นะคะ
โดยการที่เราจะพับริบบิ้น
เราก็จะทำ ให้
เป็นแบบนี้นะคะ
ทั้งสองข้างเท่ากันนะคะ
แล้วเราก็พับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดริบบิ้นเข้าทางด้านขวานะคะ
การกรีดตาก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ กรีดใช้เวลาไม่นานยังทำให้ตาเราคมสวยมากขึ้นค่ะ
แล้วเราก็จะทำอีกด้านหนึ่งนะคะให้ครบสี่ด้านค่ะ
ค่ะกรีดตาเสร็จแล้วเราก็จะมาปัดมาสคาร่าเพื่อให้ ตาคมมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะปัดแค่ พอให้ เห็นว่า ปัดแล้วแบบตาเราคมคมเหมาะกับการกรีดตาแบบนี้ค่ะ เราปัดไม่ต้องหนามากนะคะ ปัดบางๆ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็ทำให้หน้าเราดูสวยได้มากขึ้นนะคะ แค่กรีดตาทำให้ตาดูคมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ เราก็จะสอนแค่กรีดตาแค่อย่างเดียวนะคะ
ไม่ถ้าถ้ามัน ฮาฮาเอาฮาฮา
มัน
มันต้องไปฟังนู่นมันถึงจะรู้เรื่อง
ค่ะ พอเราได้ครบสี่มุมแล้วนะคะ เราก็นำริบบิ้นตรงกลางนะคะ มารวมกันค่ะ มาจับรวมกันนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ และเราก็หมุนค่ะ หมุนนะคะ แล้วเราก็จับไว้ตรงกลางค่ะ แล้วเราก็หยิบริบบิ้นด้านนอกนะคะ มาสอด ทางตรงข้ามกันค่ะ
วันนี้หางยาวมากค่ะ ไม่เป็นไรเนาะโอเคแล้ว
นะคะเป็นยังไงก็ไม่รู้
แล้วเราก็ดึงนะคะ แล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆค่ะ
เอีย ลงเลย ก่อนกลับบ้านเนี่ยต้องลงลูกตาก่อน
แล้วเราก็สอดมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
มันเหมือนพอลงลงมาปุ๊บ มันเวลาเข้ามา
แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ค่ะ เราก็จะได้เป็นดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆตัดกลีบโดย แล้วแต่ตามใจชอบของเพื่อนๆค่ะ โดยจะตัดเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้กุหลาบที่เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ